เฟย์ เฮ้ย เฟย์จริงๆด้วยเหรอ นี่ มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
อ๋อ พอดีเรามาสอนพิเศษเด็กแถวนี้อ่ะ
และเท่าที่รู้นะ แถวนั้นน่ะ ไม่มีเด็กมัธยมเลยสักคน มีแต่คนแก่ๆเขาอยู่กัน นี่ แกกำลังโกหกอะไรพวกเราอยู่เปล่าวะ แล้วจริงๆในไลฟ์ ก็เขียนแค่มุมเดียวของห้องแก ไม่เคยมีรุ่นพี่คนไหนไปส่งแกถึงทองหล่อจริงๆสักคน บางที ห้องนั้นน่ะ
ไปขอไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
อาจจะเป็นแค่ฉากฉากหนึ่งปะ
แต่เราไปสอนคนจริงๆนะ แต่ไม่ใช่เด็กมัธยมหรอก จริงๆเป็นพวกคนงานน่ะที่เขาไม่มีโอกาสเรียนตอนวัยรุ่น แล้วเขาอยากจะกลับมาเรียนกัน
หรอ
อืม ถ้าจะถามว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องโกหก ก็ เรื่องที่เราไม่ได้อยู่ทองหล่ออะ แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนะ คือ ตอนนั้นรุ่นพี่จะไปส่งแล้วเราไม่อยากให้รู้ที่อยู่จริงๆของเราอะ
แต่ ของทุกชิ้นมันก็ดูทำให้เป็นแบบนั้นนะ
อ๋อ คือบางชิ้นแฟนคลับให้มา แต่บางชิ้นเราก็เก็บเงินแทบตายเลยนะกว่าจะซื้อมาได้อะเราก็แค่อยากจะดูดีเฉย
และแกจะทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ๆก็คนเราอะเขาก็อยากจะดูชีวิตที่สวยงามไงแอน พอเราอยู่ในชุมชนแบบนั้นเราก็เลยรู้ ว่าบางคนน่ะ เขาก็อยากจะเห็นอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เขามีความหวังอยากจะมีชีวิตต่อไป เราก็เลยต้องสร้างให้ชีวิตดูมีความหวังขึ้นมา คนแถวนั้นเขาจะได้รู้ไงว่าเฟย์ที่อยู่แถวเนี้ยเขายังทำได้เลย พวกเขาก็ต้องทำได้เหมือนกันสิ หนูไม่ชอบเรียนหนังสือเลย ไม่รู้ว่าเรียนไปแล้วได้อะไร ส่วนคนที่อยู่ในจอ เราก็พยายามอยากให้เขารู้ว่าจริงๆการศึกษาก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าเราเรียนไปเราอาจจะมีความมั่นคงขึ้น มีงานได้สบายๆ ทุกคนก็เลยอยากจะลองกลับมาเรียนดูนะ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ
ไม่เลยเฟย์
ที่พวกเราพูดว่ารวยก็พวกเราพูดกันไปเองทั้งนั้นน่ะเฟย์ไม่เคยพูดเลยด้วยซ้ำ
จริงๆแล้วเราไม่ได้ perfect อย่างที่ทุกคนคิดใช่ไหมล่ะ
พูดอะไรอย่างนั้นเราเฟย์อะ perfect ที่สุดแล้ว
จริงเหรอ ค่อยโล่งใจหน่อย เรากลัวว่าจะไม่เหมาะสมกับกายซะแล้วอะเนาะหลิว
พูดอย่างเงี้ยเขาแอบชอบกันปะเนี่ย
นี่ชอบกันจริงๆแล้วเหรอ
อืม <laughs>